แฮมแฮมสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights RE BIRTH ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเช่นเคยครับในวันนะฮะ วันนี้เราจะมาหวดนะครับผมตัวของปราสาทนะครับ อันหนาวเหน็บนะครับ หรือพ่อใหญ่สไปซ์นะครับผมโดดสูง แปด เมตรกันนะครับว่าเอ้ยใช้ทีมอะไรนะครับผมใส่ของแบบไหนยังไงบ้างนะครับ อันนี้เหมาะกับสายฟรีงบน้อยเนาะซึ่งส่วนตัว ไอ ดี ผมเนี่ยเป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่ได้เติมสักบาทเลยนะครับเพื่อนๆนะ ก็มาดูกันว่าเราใช้ตัวละครแบบไหนยังไงบ้างนะครับอธิบายกลยุทธ์ของสไปค์ก่อนนะครับว่าตัวของสไปค์เองเนี่ยเป็นตัวที่สามารถตีแล้วก็ติดสถานะแช่แข็งได้ ดังนั้นเนี่ยเราต้องเอาตัวที่มีการสถานะแช่แข็งไปด้วยอย่างพวกตัวของพี่เฟิงนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็ลูกน้องของสไปค์ไม่ว่าจะเป็นชาชักเกอร์นะครับผมหรือจะเป็นตัวของลุกเนี่ยเออตัวของชาชักเกอร์เนี่ยมันจะมีการ buff นะครับผมตัวของพลังอันหนาวเหน็บให้ตัวของสไปค์ทำให้ตัวของสไปค์ตีแรงมากๆ ดังนั้นเราต้องมีการขจัด buff ตรงนี้ด้วยนะฮะอ่าก็เป็นอะไรที่สำคัญนะครับถ้าขจัด buff ไม่ออกเนี่ยมีโอกาสที่จะตายเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะตัวละครที่เราใช้ครับราเชลครับอันนี้จำเป็นต้องมีมากราเชลเนี่ยก็ถ้าเป็น ซี หก เนี่ยมันจะมีข้อดีก็คือมันจะเป็นการโจมตีนะครับผมศัตรูนะครับผมอ่า skill เนี่ยเป็นการโจมตีศัตรูสามตัวเลยนะจากตอนแรกตะกี้แค่ตัวเดียวนะอันนี้มีการตีสามตัวนะครับแล้วก็ไอตัวเนี้ยนะครับมีการแปะสถานะนะครับผมก็คือหักดาบได้แล้วก็ลดปริมาณความเสียหายลงนะครับก็คือทำให้เราเนี่ยทำ damage ได้แรงขึ้นเนาะแล้วก็อันเนี้ยผมเพิ่งอัพ skill เต็มนะครับส่วน skill ที่สองเนี่ยก็จะมีกายภาพเบาบางนะครับผมแล้วก็เกราะแตกนั่นเองครับถ้าอัพ skill เนี่ยก็เกราะแตกเนี่ยคือแบบโคตรเยอะเลยนะทุกคน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ กายภาพเบาบางจาก ยี่สิบสอง กลายเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราหวด damage ได้แรงขึ้นอันเนี้ยเดี๋ยวรออัพ skill กันต่อนะครับแล้วก็ราเชลเนี่ยมีข้อดีคือเพิ่มจุดอ่อนให้กับเพื่อนเราด้วย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราติดตีจุดอ่อนได้ง่ายนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะราเชล ซี หก ครับต้องเล่นเป็น full damage นะครับประมาณนี้ นี่ประมาณนี้เลยครับ damage บึมบึมคือรือคือรือนะครับประมาณนี้แต่จะสังเกตว่าผมมี speed ติดหน่อยนะเพราะช่วงนี้ผมเริ่มแบบโฟกัสที่ speed ในบางส่วนประมาณนึงแล้วนะครับอ่าประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ยังไม่ค่อยสวยมากแต่ก็พอเล่นได้อยู่นั่นเองนะครับอืมต่อไปก็ผมยูอีอันนี้จำเป็นต้องมีนิดๆนะครับตำแหน่งของยูอีเนี่ยถ้าใครที่เป็นสายเติมนะครับหรืองบน้อยเนี่ยใช้ลีน่าแทนได้นะครับผมแต่ผมไม่มีเนาะผมก็ใช้เป็นตัวของยูอีแทนยูอีก็จะมี heal นะครับผมมี heal มีตัวของ boost damage นะครับผม damage กายภาพนะครับทำให้ตัวของเพื่อนเราเนี่ยตีแรงขึ้นนะฮะแล้วก็บิกิตครับบิกิตแนะนำเป็น ซี สอง นะเพราะว่ามันจะมีลดทอนนะครับทำให้ตัวของศัตรูตีเราเบาลงนั่นเองครับบิกิตก็ประมาณนี้เลยนะครับเน้นแบบถึกๆทนๆนะครับผมอ่ะประมาณนี้ต่อไปครับพี่เฟิงพี่เฟิงเนี่ยเอามาเน้นเคลียร์ damage นะครับเฟิงก็ปัจจุบันเนี่ยใช้งานเยอะมากนะผมก็ใส่เซตเป็นแบบ crit rate สองช่องนะครับแล้วก็ เอ ที เค สองช่องแบบนี้นะครับอืมต่อไปครับคลาย คลายยิ่ง C สูงยิ่งดีนะครับเพราะ boost damage ได้แรงแล้วก็ดีเยี่ยมมากคลายผมเป็น C ซี หนึ่ง อยู่นะฮะคลายก็ใส่เป็นเซต cri แล้วก็มี crit rate crit damage นะครับแล้วก็เป็นตัวของ เอ ที เค แบบนี้นะครับที่คลายของเรานะจ๊ะ มาสัตว์เลี้ยงครับผมเป็นตัวของเซรินะฮะนี่ก็บวก damage กายภาพนะครับผมประมาณนี้นะครับทีนี้ preset skill ครับให้พี่เฟิงเคลียร์ครับเฟิงเนี่ยล่างแล้วก็บนนะครับแล้วก็บิกิต buff นะครับประมาณนั้นแล้วกันเนาะเริ่มกันนะครับ แต้มก็ถือว่าโอเคอยู่นะเดี๋ยวเรามาทำเล่นดีๆนะครับอืมค่ายในสำคัญสำคัญเรื่อง skill บนด้วยนะครับ เออมันจะมีการขจัด buff นะครับคายก็สำคัญมากๆ โอเคสเปซเออโดดแปดโดดสูงแปดเมตรนะครับผมสมชื่อจริงๆครับโดดอย่างสูง <laughs> มา buff มาครับผมจังหวะนี้ก็เตรียมตัวครับ อ่ะอันนี้มันมัน buff มาแล้วนะครับผมอ่ะมันจะ buff มาตรงนี้ครับอ่ะพลังอันหนาวเหน็บนะครับเราต้องใช้คายในการขจับนะครับหรือจะใช้ตัววิจิตก็ได้แต่คายจะดีกว่าเพราะว่าคายจะได้ในเรื่องของ damage ด้วยนั่นเองนะครับอืม อ่ะแล้วเราก็บนลาเชลครับบนลาเชลเพื่อจะกายภาพเบาบางนะครับแล้วก็ล่างของยูอินะครับเพื่อที่จะ heal แล้วก็ boost damage นั่นเองนะครับอ่ะ แล้วก็ล่างคายครับผมล่างลาเชลครับแบบนี้ ลาเชลตั้งแต่เป็น ซี หก มาเนี่ยช่วยได้เยอะมากนะครับในเรื่องของการหักดาบหมู่การ boost damage ในบางส่วนแซมๆนะครับถือว่าช่วยได้เยอะมากๆนั่นเองครับสำหรับลาเชลนะเออโคตรเชียร์เลยนั่นเองครับอืม <coughs> นี่ปาไปครับ ก็ damage หลักๆของเราคือคายนะครับพยายาม all in ทุกอย่างที่คายนะผมทุกคนนะอืมพยายาม all in ทุกอย่างที่คายคายตีติดอ่อนสามหมื่นทุกคนโคตรแรงเลย <laughs> แรงมากนะผมแรงแบบสะดุ้งอ่ะ โอเค แล้วก็ลาเชลครับหักดาบแล้วแล้วลาเชลทำ damage ได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ burst damage ได้ไม่แย่เลยนั่นเองครับสำหรับตัวของราเชลนะนี่ แล้วก็พี่เฟิงซัด damage ครับเฟิงเนี่ยพยายามโฟกัสที่ skill บนนะครับเพราะว่า skill บนของเฟิงอ่ะมันตีแบบเมินเดฟนั่นเองครับทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะรุนแรงนั่นเองนะฮะอืม ประมาณนี้ อ่าแล้วก็ skill บนของคายครับผม อ่า skill บนของคายจะมาพอดีครับเห็นไหมเออพอดีเป๊ะนะครับอืม นี่ damage ของเราก็จะพุ่งกระฉูดนะครับผมอ่า ประมาณนี้ครับแล้วก็บิกิต buff ครับแล้วก็ราเชลบนนะฮะมันจะเล่นความมันจะให้ความรู้สึกคล้ายๆกับตัวของมังกรนั่นเองครับทุกคนนะมันจะแบบ feel แบบไม่คล้ายๆกับมังกรเลยอะไรเงี้ยครับอืม อันนี้ turn อยู่ที่สามสิบสามนะครับตอนนี้แต้มเราใกล้จะล้านเลยนะครับผมสุดจัดนะ อืมตอนนี้คือแบบสบายมากนะผมเออรับ damage ได้แบบยืน chill อ่ะมีทั้งบิกิต ซี สอง ในการลด damage นะครับแล้วก็มีตัวของแบบราเชลเนี่ยในการหักดาบด้วยครับคือแบบแทบจะไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะโดนหักดาบรัวๆนะครับประมาณนั้น อืมแล้วก็คาย skill ล่างครับผมอ่ะมาอ่ายูอีฮิวไม่ทันนะครับไม่เป็นไรครับผมก็คายซัดไป โอเค แล้วก็ฮิวครับฮิวเสร็จปั๊บแล้วก็เป็นการหักดาบครับ อืม หักดาบเนี่ยอยู่นานนะครับทุกคนนะแต่หักดาบเนี่ยมันทำ damage ได้ด้วยจังหวะของการหักดาบเนี่ยเพื่อนๆจะใช้พี่เฟิงก็ได้นะผมมา แต่ผมว่าหักดาบดีกว่าครับทุกคนจริงเพราะว่าหักดาบอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ได้แบบอุ่นใจเรื่องโดน damage ช่วงหลังๆมัน damage มันแรงมากเลยนะเออ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมคายก็จะมาพอดีครับผมเห็นไหมเนี่ยมัน buff เสร็จปั๊บเนี่ยคาย cooldown มาพอดีเป๊ะนะครับผมนี่ประมาณนี้ แล้วก็พี่เฟิงซัดไปครับคายก็จะถอนครับแบบนี้ เออคายก็จะถอนออกครับ damage คายแรงมากนะอันนี้ผมยัง ซี หนึ่ง อยู่นะทุกคนถ้า ซี หก เนี่ยแรงกว่านี้เยอะนะครับทุกคนอันนี้บอกก่อนเลย แล้วก็พี่เฟิง skill บนครับเฟิงก็หนัก skill บนไปนะครับอันนี้คือเรายืนนานมากเลยนะเพื่อนๆ เออ คง skill บนครับแล้วก็ราเชล skill บนครับ skill ไหนมากดกดได้เลยนะครับผมมาทีเดียวก็พอนะครับอันนี้เริ่มโดน damage แรงแล้วนะเพราะว่าตัวของแบบเออ เขาเรียกว่าไงนะตัวของแบบสไปซ์เนี่ยเริ่มมีร่างซูเปอร์ไซยาแล้วนะครับตอนนี้เราไม่ต้อง buff แล้วนะครับเราโถม damage ได้เลยนะครับเพราะว่า buff ไปเสียดาย damage นะครับมันเราเราเน้นในการทำ damage เลยครับจากคลายแล้วก็พี่เฟิงนะฮะโอเค damage เราก็จะประมาณล้านสามล้านสี่น่าจะได้ครับผม โอ้ล้านสี่แล้วครับผม go to ล้านห้าครับจังหวะนี้ โอเคเฟิง damage ล่างจะแรงกว่าลาเชลนะครับผมอ่า เฟิง damage ล่างแรงกว่าลาเชลนะครับประมาณนี้ โอเควู้เกือบล้านห้าเลยนะครับไปเล่นไป โอ้เกือบล้านห้าครับทุกคนใช้ได้นะอันนี้เน้นย้ำนะครับว่าคายผมยัง ซี หนึ่ง อยู่นะครับผมถ้าคายผม C โหดกว่านี้ damage น่าจะพุ่งขึ้นไปมากกว่านี้นะครับผมเป็นไง damage อยู่ที่ล้านสี่ทุกคนใช้ได้นะครับไม่แย่เลยเอาง่ายคือมีลาเชล ซี หก เนี่ยชีวิตสบายมากทุกคน สบายแบบสบายเลยนะผมแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือมันสามารถที่จะอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของ damage กายภาพเนี่ยพี่ลาเชลรับจบเลยนะครับเป็นไงสายฟรีขึ้นมา top สามเนี่ยแล้วนะยุคผมเนี่ยบอกก่อนว่าภาพรวมเป็นสายฟรีงบน้อยกันซะเยอะนะครับผมมาประมาณนี้โอ้อันนี้หัวอันนี้หัวกิวนะฮะคาย ซี หก ครับมีดีน่า ซี หก นะครับผมโอ้โหสุดจัดนะฮะอืมอันนี้ก็เป็นคลายกับพี่เฟิงนะฮะแล้วก็โอ้โหโอเคใกล้ๆกันนะครับใกล้ๆกันเป็นไง damage ก็ได้เรื่องได้เรื่องมาแล้วนะผม <laughs> อีกนิดนึงรอเดี๋ยวรอคายของเราเนี่ยประมาณสัก ซี หก เนี่ยผมว่า damage เราน่าจะแรงขึ้นไปอีกเท่าตัวนะครับผมวาง concept ไว้ว่าผมอยากดันคายเนี่ยให้ crit damage เนี่ยใกล้เคียงกับสามร้อยให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าผมชอบมันเนาะเอออันนี้คือ crit damage ของคายมันยังแบบ น่ารักน่ารักอยู่นะครับเนี่ย crit damage ของผมอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเนาะก็ ถ้าเป็น ซี สี่ จะได้ crit มาอีกสิบแปดนะครับมาสิบแปดเสร็จปั๊บเนี่ยเราสามารถที่จะถอดเอ่อตัวของอันนี้ได้เราสามารถที่จะถอดตัวของแบบ อ่า crit rate ได้นะครับผมพอถอด crit rate ออกไปปั๊บเราก็หาออฟรองที่เป็นตัวของ crit rate กับ crit mage ก็คือจบนะครับก็คือได้เลยแต่ว่าของจะต้องเป็นของแบบสามรูสี่รูเนี่ยครับผมอ่ะทำให้ตัวของคลายเนี่ยตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าตั้งแต่มีลาเชลมาชีวิตเปลี่ยนไปเยอะมากทุกคนจริงๆยอมรับเลยเออของเขาดีจริงของเขาดีจริงลาเชลนะฮะ